สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูกับแกล้มง่ายๆกันค่ะ จะว่าเป็นกับแกล้มก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นของทานเล่นก็ได้ค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะทำเป็นเมนูปลาหมึกแห้ง3รสกันค่ะ เราจะนำเอาปลาหมึกแห้งเนี่ยนะคะ มาทอดกรอบๆเลยนะคะ แล้วก็เอาไปคลุกกับซอส3รสที่เราทำเองค่ะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเรามาพร้อมกับวิธีที่ทอดปลาหมึกแห้งยังไงให้ไม่เค็มจัดแล้วก็กรอบอร่อยนะคะ ซึ่งวัตถุดิบสำหรับการทำปลาหมึกแห้ง3รสเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยปลาหมึกแห้งค่ะ เราใช้เป็นปลาหมึกแห้งตัวเล็กๆแบบนี้นะคะ 100 กรัมค่ะ รากผักชี 3 ราก กระเทียมเนี่ย 40 กรัม แล้วก็พริก อันนี้เราใช้เป็นพริกแดงจินดาแล้วแต่ชอบนะคะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยเราก็กำหนดเองได้ค่ะ น้ำปลาเนี่ย 30 มล.ค่ะ น้ำส้มสายชู 40 มล.ค่ะ น้ำเชื่อม 40 มล.ค่ะ วัตถุดิบหลักๆก็มีเพียงเท่านี้เลยนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องปรุงรสเนี่ยเพื่อนๆสามารถปรุงได้เองนอกเหนือจากนี้ก็ได้นะคะ หมายถึงว่าสามารถปรับเพิ่มรสหวานเค็มเปรี้ยวได้แล้วแต่ชอบค่ะ แต่อันนี้เราก็ให้ไว้เป็นแนวทางเฉยๆนะคะ เผื่อใครจะทำรสชาติตามนี้เลยก็ได้ค่ะ ก็วัตถุดิบหลักๆก็มีเท่านี้เลย เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากสับรากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกแดงเข้าด้วยกันนะคะ สับทุกอย่างให้ละเอียดเลยค่ะ ละเอียดมากละเอียดน้อยเนี่ยก็แล้วแต่เรานะคะ สำหรับเราละเอียดแบบพอดีพอดีค่ะ ไม่ได้ละเอียดจนเป็นฝอยเล็กๆเกินไปนะคะ ก็ของเราเนี่ยก็สับให้มันเป็นประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้เนี่ยก็สำหรับเราก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ เราก็จะพักในส่วนของพริกกระเทียมแล้วก็รากผักชีเอาไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมในส่วนของปลาหมึกแห้งกันค่ะ ปลาหมึกแห้งเนี่ยเวลาที่เขาตากมาเราไม่มั่นใจนะคะว่ามันสะอาดหรือไม่สะอาด เพราะฉะนั้นพวกของแห้งที่ตากมาเนี่ยเราจะต้องเอาไปล้างน้ำก่อนนะคะ เช่นพวกกุ้งแห้งปลาหมึกแห้งอย่างเงี้ยเราจะเอาไปล้างน้ำให้สะอาดเลยสัก2น้ำนะคะ แล้วจากนั้นก็นำปลาหมึกของเราเนี่ยมาแช่น้ำทิ้งเอาไว้ค่ะ ทิ้งเอาไว้ประมาณ 10-20 นาทีนะคะ หรือว่าจนกว่าตัวปลาหมึกของเราเนี่ยเขาจะเริ่มนิ่มขึ้นมานะคะ พอเขาเริ่มนิ่มแล้วเนี่ยเราก็นำเขาไปเทน้ำออกสะเด็ดน้ำให้แห้งเลยค่ะ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยนำมาทอดค่ะ การทอดก็ไม่ยากค่ะ ตั้งกระทะด้วยไฟอ่อนนะคะ ย้ำว่าต้องใช้ไฟอ่อนนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงเนี่ยปลาหมึกของเราจะไหม้ก่อนที่จะกรอบค่ะ จากนั้นเนี่ยก็ใส่น้ำมันสำหรับทอดลงไปให้เยอะนิดนึงนะคะ พอน้ำมันร้อนดีแล้วเนี่ยเราก็ใส่ปลาหมึกแห้งของเราที่เราสะเด็ดน้ำดีแล้วนะคะ ย้ำว่าต้องสะเด็ดน้ำดีไม่อย่างนั้นเวลาที่เรานำลงทอดโดยที่เขายังเปียกอยู่เนี่ยเขาจะกระเด็นค่อนข้างแรงนะคะ ต้องระวังค่ะ ใส่ปลาหมึกลงไปทอดนะคะ ทอดไปเรื่อยๆเลยค่ะ อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง เพราะว่าเราใช้ไฟอ่อนนะคะ ก็ทอดไปจนกว่าเขาจะเริ่มกรอบค่ะ ปลาหมึกแห้งแต่ละเจ้าแต่ละยี่ห้อเนี่ยเขาก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ บางเจ้าก็จะเค็มมากหน่อย บางเจ้าก็จะเค็มน้อยหน่อยค่ะ แต่การที่เราจะนำมาทำเป็นปลาหมึกสามรสเนี่ยเราไม่ต้องการให้ปลาหมึกของเราเค็มนะคะ เราก็เลยล้างเอาความเค็มออกไปตอนแรกอะค่ะ ล้างไป2น้ำ3น้ำก็แล้วแต่เลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็ทอดเขาจนเขากรอบดีแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ อันนี้การันตีเลยนะคะว่ากรอบมากๆ ต้องทอดด้วยไฟอ่อนทอดไปเรื่อยๆ ทอดด้วยความใจเย็นนะคะ พอเขากรอบดีแล้วเนี่ยเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันพักเอาไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำซอสสามรสกันนะคะ เมื่อเราทอดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เทน้ำมันที่ใช้ทอดปลาหมึกออกค่ะ ให้เหลือติดกระทะนิดเดียวก็พอนะคะ นิดหน่อยเลย เอาแค่ไม่กี่หยดนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็ใส่ กระเทียมพริกแล้วก็รากผักชีที่เราสับเขาเอาไว้ตอนแรกอะนะคะ ลงไปผัดจนกว่ากระเทียมพริกแล้วก็รากผักชีเนี่ยเขาจะเริ่มมีความหอมนะคะ โดยขั้นตอนนี้เนี่ยเราก็ใช้ไฟปานกลางในการทำตัวซอสนะคะ ผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ ต้องระวังกระเทียมไหม้ด้วยนะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเขาจะขมค่ะ เมื่อเราผัดจนเขาหอมดีแล้วเนี่ย เริ่มเหลืองอ่อนๆนะคะ เราก็ใส่เครื่องปรุงรสที่เราเตรียมเอาไว้ลงไปนะคะ ก็จะมีน้ำส้มสายชู น้ำปลา แล้วก็น้ำเชื่อมค่ะ ใส่เขาลงไปทั้งหมดได้เลยค่ะ ถ้าใครจะไม่ใช้น้ำเชื่อมก็สามารถใช้น้ำตาลทรายแทนได้นะคะ ก็ปรับเอาว่าอยากได้หวานมากน้อยแค่ไหนอะนะคะ หลังจากใส่ทุกอย่างลงไปแล้วเนี่ยเราก็ใช้ไม้พายหรือว่าตะหลิวเนี่ยนะคะ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ คนตัวซอสไปเรื่อยๆเลยจนกว่าเขาจะมีความหนืดขึ้นนะคะ แล้วก็ยังคงใช้ไฟปานกลางอยู่นะคะ ก็คนต่อไปเลยค่ะ นี้คนมาสักพักหนึ่งเขาก็จะมีความหนืดแบบนี้ อันนี้ยังใช้ไม่ได้นะคะ ยังถือว่ายังเป็นน้ำมากเกินไปค่ะ เดี๋ยวปลาหมึกของเราเนี่ยจะไม่กรอบนะคะ คนมาอีกสักพักหนึ่งก็จะเริ่มหนืดประมาณนี้ อันนี้ก็ยังถือว่ายังใช้ไม่ได้นะคะ เขายังมีความเป็นน้ำมากเกินไป เนี่ยค่ะ เขาจะเริ่มแห้งเริ่มเหนียวประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้เนี่ยถือว่าใช้ได้ดีแล้วค่ะเพื่อนๆ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่ปลาหมึกแห้งที่เราทอดเอาไว้ลงไปนะคะ แล้วเราก็ผัดเลยค่ะ ผัดให้ตัวซอสเนี่ยเขาเคลือบตัวปลาหมึกแห้งของเราอะนะคะ ที่เราทอดเอาไว้เนี่ย เคลือบให้ทั่วทั้งชิ้นเลยค่ะ ให้กระเทียมเนี่ยมันเกาะอยู่ทุกอนูของตัวปลาหมึกเลยนะคะ ก็ใช้เวลานิดนึงค่ะ ผัดจนเขาเนี่ยเริ่ม แห้งตัวซอสเนี่ยเริ่มซึมเข้าไปในตัวปลาหมึกของเราอะนะคะ เริ่มเคลือบแบบนี้ทุกชิ้น ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ เราก็ปิดไฟคนต่ออีกนิดหน่อยให้เขาพอหายร้อนอะนะคะ แล้วเราก็สามารถนำเขาไปจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะก็เรียบร้อยแล้วสำหรับเมนูปลาหมึกแห้งทอดกรอบ3รสของเราในวันนี้ทำง่ายค่ะเพื่อนๆจะเป็นกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดีหรือว่าจะเป็นของทานเล่นก็ได้นะคะ แต่ว่าก็อย่าลืมปรุงรสชาติชิมรสชาติดูนะคะ ว่ามันได้ตามที่ถูกใจหรือยังถ้ายังเนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนเพิ่มลดอะไรก็ได้ตามที่เรารู้สึกว่ามันอร่อยสำหรับเรานะคะ เพราะว่าการทำอาหารเนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าคนกินเนี่ยชอบรสชาติแบบไหนด้วยนะคะ ถ้าหากว่าทำตามกันมาเป๊ะๆเลยเนี่ยมันอาจจะยังไม่ค่อยถูกใจถูกปากบางคนนะคะ ก็ลองปรับเปลี่ยนดูค่ะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ค่ะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยจะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยทางช่องสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ